หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า4ไล้ฟ์ 25% สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก 58% เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ ปัญหาของดีเจในการจัดรายการวิทยุ สวัสดีครับทุกท่านผมคำผางพวงทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุออนไลน์ แล้วก็เรื่องของปัญหาพี่น้องชาวดีเจทั้งหลายนะครับ เมื่อสมัยที่มีวิทยุชุมชนเข้ามาใหม่ๆนะครับผมก็เป็นหนึ่งในดีเจที่เข้าไปทำรายการวิทยุนะครับก็ด้วยความชอบนะครับความคิดต้องการอยากจะนำเทคนิคในวิธีการพูดการนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบพูดอยู่แล้วนะครับไอ้เรื่องการจัดรายการหรือว่าการทำงานในส่วนของดีเจนั้นมันไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราทำด้วยใจรักใช่ไหมครับ เราก็มีความสุขว่างั้นเถอะมีความสุขกับการเป็นดีเจแต่ถ้าเกิดว่ามองปัญหาลึกๆเลยปัญหาที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของรายได้นะครับดีเจวิทยุชุมชนนะครับจะไม่มีน้อยคนนะครับที่จะมีเงินเดือนยกเว้นว่า บางสถานีที่ เจ้าของสถานีค่อนข้างที่จะมีตังค์แล้วก็อยากทำสถานีวิทยุแต่ด้วยตัวเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าต้องการอยากจะหาคนมาช่วยจัดรายการวิทยุอะไรประมาณนี้นะครับก็จะดีเจท่านนั้นก็จะมีเงินเดือนก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วมักจะพ่วงกับการดูแลสถานีหรือที่เรียกว่า control ส่วนมากแล้วดีเจนักจัดรายการวิทยุชุมชนนะครับก็จะเป็นคนที่ทำงานแบบอิสระ นั่นก็คือต้องไปหาบริษัทห้างร้านเพื่อที่จะมาให้การสนับสนุนธุรกิจของเขามาโฆษณานะครับแล้วก็ รับค่าโฆษณาเป็นรายเดือนกันนะครับเรียกว่าสปอนเซอร์นะครับแต่ก็ปัญหาอีกนั่นแหละครับการหาสปอนเซอร์ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆนะครับ บางคนบอกว่าการเป็นนักจัดรายการวิทยุเนี่ยเวลาพูดเนี่ย มันคงจะยากนะครับแต่ผมว่าไอ้ที่ยากไปกว่าการพูดในรายการวิทยุก็คือการไปขายโฆษณา การไปขายโฆษณาแต่ก่อนที่เราจะไปขายโฆษณานะครับเรตติ้งของเราก็จะต้องดีก่อนนะครับมีแฟนคลับมีสายโทรศัพท์มีคนโทรเข้ามาขอเพลงเยอะๆมีปฏิสัมพันธ์กับ แฟนเพลงมากพอสมควรนะครับถ้าบังเอิญว่าเจ้าของธุรกิจนั้นเปิดวิทยุแล้วได้ยินเสียงเรานะครับแล้วเราไปขายโฆษณาอย่างเนี้ยจะง่ายนะครับเพราะว่าเขาก็ฟังเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ฟังเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาพูดให้ฟังว่าดีเจคนนั้นคนนี้เขาดังนะ อันอย่างเงี้ยก็พอจะขายได้นะครับแต่ถ้าเกิดบอกเขาไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะครับอันนั้นเราต้องใช้วิทยายุทธแล้วก็ใช้เทคนิคการพูด ใช้เทคนิคการพูดการขายอย่างมากมายเลยทีเดียวจึงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับและไอ้การที่ออกไปขายโฆษณานั้นน่ะที่ว่ายากแล้วนะครับยากสุดๆเลยก็คือการรักษาสปอนเซอร์นั้นให้อยู่ได้นานที่สุดอันนี้ก็เป็นปัญหาจะสังเกตได้ว่าบางเดือนนะครับดีเจก็มีรายได้มากบางเดือนก็มีรายได้น้อยเพราะว่าเราสปอนเซอร์นะครับบริษัทห้างร้านนั้นนะครับบางคนก็ทำต่อบางคนก็ไม่ทำต่อบางคนก็ทำเดือนเดียวบางคนก็ทำ3เดือนทดลองดู3เดือนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทยอยเข้าทยอยออกดังนั้นดีเจจะต้องเหนื่อยไม่หยุดนะครับก็คือต้องหมั่นที่จะขายโฆษณาออกหา ธุรกิจมาร่วมเป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการอันนั้นคือปัญหาเลยนะครับ แล้วในยุคต่อมานะครับยุคของการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ผมเองผมก็เคยจำหน่ายขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับท่านผู้หญิงยี่ห้อหนึ่งขายดีนะที่จริงแล้วผมก็ไม่ชอบที่จะขายผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับแต่ว่าโห กระแสนั้นมันดังมากเลยนะครับ ผู้คนก็เรียกร้องหาทำไมดีเจไม่เอามาขายทำไมดีเจไม่เอามาขายไม่อยากไปซื้อกับคนอื่นอยากซื้อกับดีเจอะไรประมาณนี้เราก็เลยต้องไปดิ้นรนนะครับแล้วก็ นำมาจำหน่ายนะครับโดยไปสมัครเป็นตัวแทนกับ upline นะครับ ปัญหาก็ยังมีตามมาอีกนั่นแหละนะครับขายดีก็จริงนะครับแต่ว่าของเนี่ย มาไม่ค่อยตรงเวลาของขาดบ้างผลิตไม่ทันบ้างนะครับบางทีก็เอ๊ะนี่มันของจริงหรือของปลอมครับดีเจเอ๊ะทำไมมันกล่องมันเป็นอย่างนั้นเอ๊ะทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ยปัญหาก็ตามมานะครับหนักที่สุดนะครับนั่นก็คือไม่สามารถที่จะหาสินค้ามาจำหน่ายขายให้กับแฟนเพลงได้นะครับนี่แหละครับทำให้เกิดปัญหา ของการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับบางครั้งก็มีอยู่หลายผลิตภัณฑ์นะครับที่ ผมเองผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนมีอุดมการณ์คือเห็นเขาขายกันตูมตูมแหละนะครับถ้าบางผลิตภัณฑ์แล้วผมดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ คือถ้าเราพูดไปนะมันก็เป็นเหมือนกับการหลอกคนฟังนะผมก็จะไม่ทำนะครับแต่มีบางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยทำทำไปเถอะสมัครแล้วก็ทำทำไปเถอะขายแล้วก็ขายได้ก็ขายเลยอย่าไปสนใจเลยมันกำลังเป็นกระแสเดี๋ยวมันก็ไป ใช่กระแสผลิตภัณฑ์ไปนะครับแต่ชื่อเสียงของเรานั้นมันก็จะไปด้วย ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคัดเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆมาขายให้กับแฟนเพลงของเราได้ บางกรณีเนี่ยผมก็จะไม่รับนะครับก็จะได้แต่นั่งมองดูการทำเงินของ คนอื่นๆนะครับที่เขาไม่ได้สนใจว่าสินค้าจะเป็นยังไงไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าฉันขอเอา เงินไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็มีกันเยอะ นะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะทำให้ผมต้องมาศึกษาหาผลิตภัณฑ์ที่ ถือว่าต้องดีที่สุดนะครับเวลาพูดไปแล้วไม่กระดากปากนะครับพูดไปแล้วก็ต้องการันตีแล้วก็กล้ารับประกันให้ด้วยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพูดไปนะมันเหมือนอย่างที่เราพูดมันจริงอย่างที่เราสาธยายออกไปนะครับ จนผมได้ไปพบกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life Research นั่นคือ 4Life Transfer Factor นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ PDR แล้วก็มีการจดสิทธิบัตรไว้เป็นที่เรียบร้อยทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของคู่แข่งและบริษัท 4Life ก็มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาหักหลังไปผลิตให้กับยี่ห้อคู่แข่งนะครับเพราะว่าเป็นโรงงานผลิตของบริษัทเองนะครับนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์เป็นของบริษัท 4Life เองทำการตลาดก็เป็นของบริษัท 4Life เองนะครับดังนั้นการทำการตลาดอะไรต่างๆนะครับก็เป็นของบริษัท 4Life เองหมดเลยอันเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่มั่นใจได้ว่าสินค้าจะไม่ขาดตลาดและสินค้าจะไม่มีทางด้อยคุณภาพเพราะว่าบริษัท 4Life มีสถาบันวิจัยของบริษัทเองรองรับผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life ทุกผลิตภัณฑ์มีคุณสมบัติในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและก็สินค้าของบริษัท 4Life รับประกันคุณภาพด้วยนะครับรับประกันความพอใจไม่พอใจคืนเงินได้ภายใน30วันนะครับ ส่วนเรื่องของรายได้นะครับจากการเป็นตัวแทนขายทั่วไปในอดีตนะครับที่ทำเงินกันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นรายได้จากการขายปลีกแต่การขายปลีกนะครับมันก็ไม่ยั่งยืนใช่ไหมครับ ก็คือมาไวก็ไปไวเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของคอมมิชชั่นนั้นนะครับก็ได้น้อยเสียเหลือเกินนะครับเพราะว่าเรามัวแต่ที่จะเร่งในการจำหน่ายขายผลิตภัณฑ์นะครับโดยไม่ค่อยที่จะสนใจในเรื่องของการสร้างเครือข่ายถึงแม้ว่า สินค้าที่นำมาขายนั้นจะเป็นในรูปแบบของบริษัทเครือข่ายก็จริงนะครับ แต่ว่าในท้องถิ่นนั้นจริงๆแล้วก็กำไรขายปลีกมันได้เยอะนะครับก็เลยจะต้องเร่งขายปลีกกันโดยไม่ได้คำนึงในเรื่องของการสร้างองค์กรดังนั้นจึงทำให้รายได้ทางส่วนคอมมิชชั่นจากบริษัทนั้นนะครับแทบจะไม่มีกันเลยนะครับสำหรับบริษัท4ไล้ฟ์ก็มีช่องทางรายได้ให้กับสมาชิกผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับคอมมิชชั่นการขายได้ 25% นะครับและถ้าเกิดว่ามีสมาชิกสร้างเป็นทีมงานได้อีก 58% นะครับใน 10 ชั้นและก็รายได้จากการทำธุรกิจกับบริษัท4ไล้ฟ์นั้นไม่ใช่ว่ามีเฉพาะรายได้จากการขายปลีกเท่านั้นนะครับก็ยังมีรายได้จากคะแนนการขายส่วนบุคคลนะครับของตัวเองและก็ของทีมงานด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือทีมงานขายทุกคะแนนคุณจะมีส่วนแบ่งคุณจะมีส่วนแบ่งโดยบริษัทจะจัดสรรปันส่วนให้คุณเป็นที่เรียบร้อยตามแผนการจ่ายของบริษัท4ไล้ฟ์นะครับ และนอกจากการขายแล้วก็ยังมีการแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจอันนี้แหละนะครับเป็นส่วนสำคัญที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าการขายในอดีตของดีเจก็คือการขายเพื่อเอากำไรอย่างเดียวไม่ได้คิดที่จะสร้างเครือข่ายให้ยุ่งยากพูดง่ายๆก็คือจำหน่ายแบบตีหัวเข้าบ้านได้เงินแล้วก็จบแต่บริษัท4ไล้ฟ์เปิดโอกาสให้ใครที่แนะนำคนอื่นมาร่วมธุรกิจคุณจะได้ส่วนแบ่งอีก 58% นี่แค่แนะนำคนเข้ามาเป็นค่าแนะนำโดยธุรกิจทั่วไปเขาจะเรียกว่า Fast Start Bonus เป็นโบนัสที่ได้เร็วได้ครั้งแรกของการเข้ามาของสมาชิกใหม่นะครับก็จะได้ถึง 58% ใน 10 ชั้นนะครับเป็นรายได้ 2 ทางแล้วนะครับ 1 การขาย 2 การแนะนำและก็ในส่วนที่3นะครับในส่วนที่ 3 นั่นก็คือรายได้จากองค์กรรายได้จากองค์กรมาได้ยังไงมีส่วนแบ่งมาได้ยังไงนะครับบริษัท4ไล้ฟ์จะให้สมาชิกนะครับทำธุรกิจ100คะแนนคุณเองก็ทำ100คะแนนเป็นตัวอย่างและคนอื่นๆก็ทำ100คะแนนและ100คะแนนที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือรายได้จาก10 ชั้น 58% นะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะการรักษายอดการทำยอดเนี่ยมันก็เป็นคะแนนที่ศูนย์เปล่าไม่ใช่นะครับรายได้ของสมาชิกก็มาจากการจำหน่ายขายผลิตภัณฑ์นี้แหละครับไม่ใช่ว่าสมาชิกทุกคนมีหน้าที่ในการควักเงินออกมาใส่อันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบริษัท4ไล้ฟ์นั้นหัวใจหลักก็คือสินค้าที่มีคุณภาพสินค้าที่มีผู้คนต้องการใช้อย่างมากโดยเฉพาะในช่วงของวิกฤตโควิด -19 นะครับที่ทุกคนต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงผลิตภัณฑ์ของบริษัท4ไล้ฟ์เกือบทุกชนิดนะครับมีคุณสมบัติในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายจึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการขายนะครับสำหรับรายได้ก็3ช่องทางแล้วใช่ไหมครับบางทีผมก็เรียกว่า 58% คูณ 3 แล้วก็บวก 1 58% คูณ3บวก1หมายความว่ายังไงนะครับ58คูณ3นั่นก็คือการขายการแนะนำแล้วก็องค์กร3ส่วนนี้ได้ส่วนละ 58% ผมถึงบอกว่า 58% คูณ3ที่มาที่ไปก็คือแบบนี้แล้วบวก1ล่ะบวก1ก็คือการขายปลีกไงครับนะครับการขายปลีกก็คือรับเงินสดใส่กระเป๋าตัวเองนะครับและนอกจากนี้นะครับบริษัท 4ไล้ฟ์ ยังมีโปรโมชั่นราคาสมาชิกมีสินค้าแถมมีการสะสมคะแนนแลกสินค้านะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่องทางของการมีรายได้อีกหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผู้คนส่วนมากนะครับยังไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4ไล้ฟ์ ถ้าพูดถึงว่า Transfer Factor แล้วคนส่วนมากก็จะยังไม่รู้จักกันนะครับแต่พอพูดถึงว่าคุณต้องการระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไหมต้องการคุณอยากฉีดวัคซีนที่ดีๆไหมอยากฉีดนะครับนั่นคือความต้องการของคนนะครับการฉีดวัคซีนก็ได้แค่เข็มละ1โรคเข็มละ1เชื้อใช่ไหมครับแต่การได้รับภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินั้นมันหลากหลายมันหลากหลายและถ้าเกิดว่าเรามีภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่หลากหลายโอกาสที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายของเรานั้นมันก็แทบไม่มีนะครับสำคัญที่สุดยืนยันเลยนะครับว่าสำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือภูมิคุ้มกันธรรมชาตินะครับนอกจากนี้บริษัท 4ไล้ฟ์ ยังมอบเว็บไซต์ที่สำหรับขายออนไลน์แล้วก็ทางทีมงานก็ยังมีเว็บไซต์วิทยุออนไลน์มี landing page ให้สมาชิกนำไปโฆษณานะครับรายละเอียดดีๆก็ติดตามได้ในช่อง YouTube นี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมคำผางพงทับทิมได้ใหม่คลิปดีๆในธุรกิจ 4ไล้ฟ์ กับการทำวิทยุออนไลน์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับสวัสดีครับ